안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่าจาก BLACKPINK กันนะครับ ในตอนนี้ที่มีทั้ง teaser MV นะครับปล่อยออกมาแล้วสำหรับ Pink Venom รวมไปถึงรูปภาพคอนเซปต์ต่างๆนะครับในตอนแรกนั้นแฟนๆเมื่อได้เห็นลุคใหม่ของลิซ่านะครับกับผมยาว และก็มีการเปลี่ยนสีผมไปด้วยเนี่ยแฟนๆก็ดีใจกันมากๆเลยที่การคัมแบ็กครั้งนี้ลิซ่านั้นได้มีการเปลี่ยนลุคกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งนะครับแล้วก็มีการทำสีผมใหม่ด้วย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลย แล้วก็อยากเห็นกันแล้วว่าใน MV นั้นลิซ่าจะมาในลุคผมยาวกับผมสีนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคอนเซปต์ teaser ทั้ง 2 เซตตอนแรกเนี่ยที่ปล่อยออกมารวมไปถึงเซตใหม่ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับก็ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เห็นกันแล้วว่าลิซ่านั้นมาด้วยลุคผมยาวทั้ง 3 เซตเลยทั้ง 3 ลุคเลยทั้ง 3 คอนเซปต์เลยนะครับแต่ว่าใน MV teaser ที่ปล่อยออกมาแล้วก็เป็น Talk of the Town ที่มีแต่คนพูดถึงแล้วก็แห่เข้ามารับชมและแห่แชร์กันมากๆจนยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นถล่มทลายทุบสถิติต่างๆไปมากมายนั้นนะครับลิซ่าที่โผล่มาแวบๆนะครับก็ทำให้แฟนๆได้เห็นว่าผมของลิซ่าเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นผมสั้นหรือเปล่า แล้วก็เป็นผมสั้นแบบไดร์ตรงตามปกตินะครับซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าหากลิซ่ากลับมาและ YG รวมไปถึงทางทีมงาน stylist costume เนี่ยได้มีการจัดผมทรงเดิมให้กับลิซ่ากับการไดร์ผมตรง แล้วก็ทำผมสีเดิมตัดผมสั้นตามปกติพร้อมกับมีหน้าม้าเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนลุคไปจากเดิมเลย แล้วก็ยังคงกลับมาทำลุคเดิมๆผมแบบเดิมนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่านี่อาจจะไม่โอเคแล้วถ้าหากว่า YG นั้นได้มีการให้ลิซ่าเนี่ยทำลุคเดิมหรือว่ากลับไปเป็นลุคเดิมที่แฟนๆนั้นคุ้นหูคุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นชินกันมาแล้วนะครับแล้วก็แตกต่างไปจากตัว concept photo ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แบบสิ้นเชิงเลยแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มออกมาบ่นๆกันเล็กน้อยนะครับว่าไม่อยากให้ YG เนี่ยทำแบบนี้เลย อยากให้น้องได้เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์บ้างนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะว่าก็เติบโตมานานมากๆแล้วเดบิวต์มาก็ค่อนข้างนานแต่ว่ามีลุคเนี่ยไม่ค่อยมากมายนะครับถ้าหากว่าไม่ได้ไปทำงานกันที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบเดินแบบหรือว่าทำงานร่วมกันกับแบรนด์สินค้าแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่การคัมแบ็กหรือว่าการทำผลงานเพลง ดังนั้นเนี่ยแฟนๆหลายๆคนก็เลยอยากให้ YG นั้นนะครับมีการเปลี่ยนลุคของลิซ่าแล้วก็คาดหวังกันว่าใน MV ตัวเต็มนั้น จะไม่ได้มีเพียงแค่ลุคเดียวที่ลิซ่าเนี่ยไดร์ผมตรงแล้วก็ตัดผมสั้นไว้ผมหน้าม้า อยากเห็นลิซ่าเนี่ยทำลุคอื่นๆทำผมทรงอื่นๆ แล้วก็มีผมเนี่ยที่หลายทรงมากกว่าเดิมนะคะไม่ได้จำเจอยู่แค่ลุคเดียว แล้วก็ผมสั้นแบบเดียวเท่านั้นเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยแฟนๆบางส่วนนะครับก็เริ่มจับตามองกันแล้วว่า YG นั้นจะมีการ treat ลิซ่าเนี่ยได้ดีขึ้นหรือเปล่า จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผม หรือว่าทำให้ลิซ่าเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยแฟนๆบางคนก็บ่นเหมือนกันว่าลิซ่าเนี่ยแทบจะไม่ได้รับความดูแลที่ดีเลยจากทาง YG ในการ comeback ครั้งนี้เนี่ยก็มีแอบบ่นมาเช่นกันนะครับในตอนแรกมีทั้งการใส่แท็กผิดบ้าง ลงคลิปแล้วก็ลบคลิปลงใหม่บ้างนะครับซึ่งก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยหัวร้อนกันไปเลย ในตอนนี้แฟนๆก็ออกมาพูดกันแล้วนะครับว่าเตือนแล้วนะ YG อย่าทำให้แฟนๆนั้นต้องเดือดท้องหัวร้อนแล้วก็หัวปวดกัน เพราะว่าอยากให้การ comeback ครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี อยากให้ทุกอย่างราบรื่น ไม่อยากให้ใครนั้นด้อยหรือว่าเด่นไปกว่าใครอยากให้สาวๆทุกคนนั้นโดดเด่นไปพร้อมๆกัน และโดยเฉพาะลิซ่าเนี่ยอยากให้ทาง YG treat ให้ดีกว่านี้นะครับและอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เพื่อการเติบโตที่ดีขึ้นของลิซ่ารวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆใน BLACKPINK ด้วย และเรื่องราวนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็ลิซ่าได้มีการติดตามเรื่องราวนี้กันมาบ้างเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับกลัวกันหรือเปล่าถ้าหาก YG นั้นไม่เปลี่ยนลุคลิซ่าและก็ให้ลิซ่าเนี่ยทำผมทรงเดิมนะครับนั่นก็คือตัดผมสั้นไดผมตรงแล้วก็ไว้ผมหน้าม้าใน MV ตัวเต็มไม่ได้มีการเปลี่ยนลุคหรือว่าใช้ลุคที่เปิดตัวมาใน concept photo หลายๆ รูปนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คลิปนี้ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับก่อนที่จะไปดู MV ตัวเต็มแล้วก็ฟังเพลงเต็มในวันที่ 19 สิงหาคมเวลา 11 โมงของทางประเทศไทย ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง